สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเอามาฝากนะครับผม น้ำมัน ถังหนึ่ง กับนา ยี่สิบแปด ไร่นะครับ จากทางนี้ครับก็มีป่าอยู่ประมาณเกือบสี่ไร่ครับ แล้วก็มีฝั่งนี้ครับผม นะครับ นา ยี่สิบแปด ไร่นะครับนะครับ ก็เลยจะเอามาฝากว่าน้ำมันถังหนึ่งกับนา ยี่สิบแปด ไร่นี่ น้ำมันเหลือขนาดไหนครับผม เอาแค่ไฟเตือนนะครับ จะเลยเอามาฝากเป็นแนวทางครับเพอเอิญตัว เอ็ม หกสิบสอง นี่ ผมเปลี่ยนโครงโครงโครงใหม่ครับโครงซิ่งอ่ะครับ เพอเอิญจะเอามาเปรียบเทียบกับโครงเดิมว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนครับผมสำหรับนา ยี่สิบแปด ไร่กับน้ำมันถังหนึ่งเนี่ยครับ ก็เลยเอามาฝากให้ดูเพื่อเป็นแนวทางครับผมเนี่ย แล้วผมจะพาไปดูน้ำมันนะครับ กับน้ำมันถังหนึ่ง นา ยี่สิบแปด ไร่ครับเนี่ยครับ ว่ามันเตือนไม่เตือนครับผม เนี่ยครับ อันนี้ของจริงนะครับสำหรับโครงซิ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยครับ เหลืออีกนิดนึงยังไม่เตือนนะครับสำหรับนา ยี่สิบแปด ไร่เนี่ยครับ สำหรับโครงซิ่งตัวนี้นะครับสำหรับผมถือว่าผ่านนะแตกต่างจากของเก่าก็อยู่ประมาณหลายไร่เหมือนกันครับผม เนี่ยครับ โครงซิ่งครับ แต่ของเดิมนี่ไม่ได้ครับ ยี่สิบแปด ไร่ สำหรับน้ำมันถังหนึ่งครับ คือเอาแค่ไฟเตือนเนี่ยครับ แต่นี่ไฟมันยังไม่เตือนนะครับผม เนี่ยครับก็เลยเอามาฝากเพื่อเป็นแนวทางครับผม เพื่อพี่นานาคนไหนที่ใช้ตัว เอ็ม หกสิบสอง อยู่นะครับผม ก็ถือว่าประหยัดนะครับ ใช้ได้ครับ ถ้าได้อย่างเงี้ยพอเหลือบ้างครับ <laughs> เนี่ยครับ นา ยี่สิบแปด ไร่ครับ กับ เอ็ม หก หกสอง ครับผม กับน้ำมันถังหนึ่งนี่เหลืออีกนิดหนึ่งจะเตือน คือผมจะวัดเอาแค่ไฟเตือนครับผม อันนี้คือถือว่าไฟยังไม่เตือนนะครับ ให้ดูอีกทีหนึ่ง เนี่ยครับ เปลี่ยนโครงซิ่งมาครับ เนี่ยไฟยังไม่เตือนนะครับ สำหรับน้ำมันถังหนึ่งเนี่ยครับ นา ยี่สิบแปด ไร่ครับ เนี่ยครับ อันนี้ของจริงนะครับ ให้ดูเลยครับผมเนี่ยครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ ส่งงานนะครับ ก็เลยเอามาฝากเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับพี่ๆนานาที่ใช้ เอ็ม หกสิบสอง อยู่ลองตัดสินใจดูนะครับ ว่าจะเปลี่ยน โครงซิ่งหรือไม่เปลี่ยนก็ลองดูจากคลิปของผมก็ได้ครับผมเนี่ยครับ ยังไม่เตือนนะครับผม <laughs> ถือโอเคผ่านครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ